ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ นี่เราอยู่บูธปอเจริญการช่างนะครับเนี่ยพามาดู รถตีดินปอเจริญการช่างครับ บี วาย อู่ช่างปุ๊ครับ อันนี้เป็น รถตี ตัว สองพันยี่สิบสี่ ครับ อันนี้เป็นตัวเดิน สิบสอง เกาหลีครับ อันนี้เป็นตัวเดิน พี ซี สองร้อย ครับ แต่ในใบปลิวมันเขียน สิบสอง นะ แล้วแต่เราสั่งครับ นี่เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด นะครับ เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยแปดสิบ แรงครับ อันนี้เป็นหัวแอร์นะครับ หัวแอร์นี่น่าจะปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบสองครับ เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็แล้วแต่สั่งได้ครับ แล้วก็ชุดตรงกลางนี่ก็ เป็นเพลาส่งเกียร์ครับ นี่น่าจะเป็นถังน้ำมัน ไฮดรอลิก แล้วก็ ถังน้ำมันดีเซลครับนี่ เป็นตัวเดิน สองร้อยครับ โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับ มีชุดปั่นโรตารี่นะ ปั่นโรตารี่ก็ใช้ ไฮดรอลิกเหมือนกันครับ แผงคอยแอร์ก็อยู่ด้านหลังครับ อันนี้ก็ใช้เพลาหกล้อเหมือนกันครับ กาดโซ่โรตารี่ บางโคลนก็ต่อยาวมาครับ นี่ก็เป็น หม้อน้ำสแตนเลสนะ
ติดรอยพอแต่อะไรแต่ติดใจอายน้องไม่ก็เป็น
ทีมงานก็มีเพลงเปิดด้วย
ปริญญาพูดแต่ว่าเอามาอย่างเดียวหลักการลมยังคงพันละเป็นเทียนนะ สองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นลากันกับเขา
นี่ก็เป็น ถังไฮดรอลิกนะครับ ถังไฮดรอลิกก็เป็นมีกรองสามตัวนะ ภายในครับ ภายในก็สวยนะครับ ตัวเดินสองร้อยนะครับ ดูด้านท้ายก็ยังสวยครับ ถังน้ำมันกับถังไฮดรอลิกครับแยกกัน สองข้าง ดูภายในได้นะครับ เราไม่อยากขึ้นนะ นะครับภายใน สวยอยู่ครับ นี่เป็น ตัวเดินนะครับนี่สองตัวซ้ายขวาแยกอิสระ แผงแอร์ก็เนี่ย ของเหมือนรถยนต์เลยครับ เหมือนของรถยนต์ ใช้เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ราคาล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นี่อันนี้เป็นกรองอากาศนะครับ โอ้ใช่ กรองน้ำมันเครื่องน้ำมัน โซล่า เขาเรียกกรองน้ำมันโซล่า แบบเปลี่ยนไส้ในนะ ขอไปในการพูดผิดนะครับ ก็รีวิวมาหลายคันแล้วเสียงก็ แหบๆแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นคอมแอร์นะ คอมแอร์รถยนต์ เครื่อง พี สิบเอ็ด ก็ปั่นไหวอยู่แล้วครับเครื่องสามร้อยแปดสิบแรงนะ มาดูกรองน้ำมันเครื่องครับ มีสองลูกใหญ่นะ ใช้น้ำมันเครื่องประมาณยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรขึ้นครับ ท่อกรองอากาศ เนี่ย ก็คือเป็นท่อดูดขึ้นจากข้างบนเลยโค้ง ไปดูดบนหลังคาครับ เนี่ยฝุ่นจะได้ไม่เยอะครับ ปั๊ม ปั๊มใช้สายพานสี่เส้นเลยครับเนี่ย แต่ละข้างนะ เป็นปั๊มไดกินยี่สิบสามนะ แยกอิสระสองข้างหมดเลย เนี่ยชุดอยู่ท้ายเครื่องเลยครับนะ อันนี้เป็นห้องเกียร์นะ น่าจะใช้เกียร์ปั่นโรตารี่ประมาณ เจ็ดเกียร์นะครับเจ็ด speed ใบแท็กก็เป็นของรถตีเลยครับ ตัวเดินก็ตัวเดินใหญ่เลยนะครับตัวเดินสองร้อยเนี่ย ตัวเดินใหญ่แล้วก็ทนด้วยครับ แล้วก็รถตีก็น้ำหนักน้ำหนักน้อยครับ ไม่เหมือนรถเกี่ยวนะ อันนี้แบบนี้ก็ทนยาวๆนะครับใช้ ไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ถ้ารถเกี่ยวมัน ต้องแบกข้าวด้วยนะครับ รถตีมันก็รับแค่น้ำหนักตัวรถนะ ก็ใช้ยาวๆเลยครับ มีหมวกด้วยครับ หัวตู้แอร์ ของเจริญนี้ก็จะอยู่ ตำบล บัวปากท่าครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้ เบอร์สายพานนะครับเนี่ย จะจะมีบอกที่เพลทเพลทของอู่ปานเจริญนะครับ แล้วก็บอกไฮดรอลิกด้วยครับเนี่ยสายไฮดรอลิกว่ายาวเท่าไหร่ เวลาสายแตกก็เอาไปอัดก็ได้ตามขนาดเดิมนะครับ ก็จะสะดวกในมุมนี้ครับสำหรับการใช้งาน เราใช้สแตนเลสเยอะเหมือนกันครับ ส่วนโครงรถตีก็เป็นเหล็กอยู่ครับ ตัวเดินสองร้อยครับ ล้อนำก็เป็นแบบประกับ จับน็อตครับ ล้อนำยี่สิบนะครับ ความใหญ่ของล้อนำใช้ยี่สิบ เพราะว่าตัวเดิน ตัวเดินสองร้อยก็ ใช้ sprocket หลังก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ